หอยเชอรี่ที่เพาะตอนช่วงที่เป็นโควิดนะครับ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ จะมีคน มาเอาของผมไปนะครับ จริงๆไม่ได้โตขนาดนี้เท่ากับเม็ดมะขามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่เล็กๆนะครับ ประมาณนี้เขาก็มาเอาแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือส่วนที่เหลือเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมเอาให้ดูนะครับว่าช่วงตั้งแต่โควิดมาเนี่ย หอยเชอรี่ไม่ได้โตมากนะครับ ไม่ได้โตมากนะครับ หลายคนก็คือจะดูคลิปว่าช่วงโควิด แล้วก็มา หันมาเลี้ยงหอยเชอรี่ มันไม่ได้โตเร็วขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้โตนะครับ ความจริงไม่โตนะครับ ขอยืนยันนะครับผม มันจะประมาณเนี้ยครับผมเนี่ยอันนี้ก็คือเทียบจากนิ้วชี้ผมนะครับ นิ้วชี้นิ้วมือผมเนี่ย มันก็ นิ้วมือเรามันก็เล็กใหญ่เกินกันไม่เท่าไหร่หรอกครับผม เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหอยเชอรี่ คือถ้าเกิดว่าเราเพาะเป็นรุ่นๆ มันก็จะเห็นประมาณเนี้ยคละกันไปก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้โตมากนะครับ เนี่ย หอยเชอรี่นะครับ มันไม่ได้ว่าก็คือตัวเป้งตัวใหญ่ตัวโต อย่างไอ้พวกรุ่นนี้ รุ่นนี้ไม่ใช่นะครับ รุ่นนี้ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่หอยเชอรี่จะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ดูจากไทม์ไลน์นะครับ ไทม์ไลน์ว่าคนที่เพาะหอยเชอรี่เริ่มแรก จุดเริ่มต้นนะครับผม มีที่มาที่ไป แต่ละคนมีที่มาที่ไปยังไง นะครับผม ผมมั่นใจนะครับ ผมมีที่มาที่ไปแน่นอนชัวร์นะครับ เนี่ยเห็นไหม ดู นะครับผม เนี่ยขนาดมันจะต่างกันนะครับ ส่วนใหญ่หอยพวกนี้หรือว่าไซส์ใหญ่กว่านี้ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการจับจากแหล่งน้ำธรรมชาติมา แล้วก็ มาแล้วก็มาแนะนำมาบอกว่าเลี้ยง จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราเพาะจริงๆนะครับ มันยังไม่ถึงนะครับ จะยังไม่ถึง มันจะอยู่ไซส์เนี้ยนะครับผม เอาความจริงเข้ามาคุย เพราะว่าต้องการที่จะให้ข้อมูลที่มันชัดเจนนะครับ คนที่มาเลี้ยงเนี่ย ก็จะได้รู้ว่าอ๋อประมาณไหน แล้วก็ในกรณีที่อย่างเนี้ย ถ้าเกิดเราเห็นนะ ในเห็นที่เราเห็นประมาณเนี้ยนะครับผม ว่าเราต้องใช้ไข่หอยเชอรี่เยอะไหมขนาดไหนนะครับผม ขนาดนี้เราใช้แค่นี้ก็พอครับ เนี่ยกระป๋องเล็กๆแค่นี้ประมาณนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับผม แค่นี้เราก็ได้ หอยเชอรี่แล้วนะครับผม ประมาณนั้นนะ นี่ก็เริ่มค้ำนะครับ เพราะอากาศเริ่มอบอุ่นนะครับ อากาศเริ่มอบอุ่น เขาก็จะเริ่มดำแล้วก็แตก แล้วก็ฟักออกมาเป็นตัว นะครับผม แต่ถ้าเกิด ถอยกลับไปเมื่อหนาวๆนะครับ อันนั้นคือฝ่อเลย อันนั้นจะเป็นตัวนี้ เอาไปแล้ว นะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมไม่ได้ใหญ่มากตั้งแต่โควิดมานะครับตั้งแต่โควิดมาก็จะประมาณเนี้ย นะครับเนี่ยเห็นไหมครับดูประมาณนิ้วชี้นะครับแค่นั้นเอง หรือจะว่านิ้วโป้ง นะครับเนี่ย นี่คือหอยเชอรี่ที่เพาะจากไข่จริงๆถ้าเกิดว่าเพาะได้มันก็จะเป็นไซส์ที่ใกล้เคียงกันมากนะครับประมาณนี้เนื่องจากว่าผมเพาะในกระมังนะครับกระมังนะครับผม มันก็เลยจะไม่ได้โชว์ว่ามันเยอะแยะมากมายนะครับแต่ทำให้ดูว่าหอยเชอรี่เพาะได้นะ เพาะได้นะครับผมมัน สามารถที่จะเป็นอาชีพได้นะครับสำหรับคนที่นะครับคนที่ตอนนี้โควิดเข้ามารอบ2เนี่ยค่อนข้างหนักหน่วง นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเลี้ยงนะครับผมอยากจะเลี้ยงเนี่ยแนะนำให้ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไม่แนะนำให้ซื้อไข่นะครับการซื้อไข่ไปเนี่ยการซื้อไข่ไปโอกาสที่ไข่มันจะแตกมันเสียหายเนี่ยเปอร์เซ็นต์ประมาณ 90% นะครับ ผมมั่นใจว่า 90% โอกาสเสียหายสูงมากนะครับขนาดไข่เป็ดไข่ไก่ยังแตกเลยไข่หอยเชอรี่นี่แค่มือลูบมันก็แตกละ นะครับละเอียดอ่อนมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัวพ่อแม่พันธุ์นะครับพ่อแม่พันธุ์ไปอย่างเงี้ยมันก็ จะดีนะครับพ่อแม่พันธุ์ เนี่ยจริงๆไซส์นี่พวกเนี้ย อันนี้คือเก็บไปแล้วนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับผม ก็พอเพียงแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับผม เนี่ยพวกนี้ก็พอนะครับผมไม่ต้องใหญ่มากให้เท่ากับมะนาวพวกแป้นพวกนี้หรือเล็กกว่าก็ใช้ได้แล้ว นะครับเนี่ยนี่คือการเพาะหอยเชอรี่จากไข่จริงๆไข่จริงๆเป็นรุ่นเดียวกันจริงๆนะครับมันก็จะโทนเนี้ยอันนี้เป็น ทั้งไข่หอยเชอรี่สีทองแล้วก็ไข่หอยเชอรี่ธรรมดา ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นสีทองสักกี่ตัวนะครับ ก็เริ่มขยับกันละ นะครับอันนี้ก็คือพวกนี้เดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นเทศบาล เก็บกวาดนะครับเก็บกวาดที่ กุ้งของผมอะแล้วปรากฏว่าปั๊มมันหยุดเนื่องจากน่าจะหนูตัดให้ถ้าทำให้สายไฟมันหลุดปั๊มเลยไม่ทำงาน คราวนี้กุ้งก็เลยนอกน้ำนะครับ นอกน้ำที่เห็นเนี่ยผมคิดว่าไม่รอดนะครับผมก็เลยจะปล่อยหอยเชอรี่ลงไป นะครับหอยเชอรี่ลงไปจัดการเก็บกวาดนะครับสัก3วัน3วันจากนั้นผมก็เก็บหอยเชอรี่ของผมออก ไปแล้วก็ไปเลี้ยงอีกบ่อหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็ยังจะเป็น กุ้งเหมือนเดิมอาหารก็เป็นของมันนะครับส่วนหอยเชอรี่เพราะว่าหอยเชอรี่เนี่ยเราต้องให้อาหารที่เป็นพืชเป็นผักเวลากินการถ่ายเทน้ำมันต้อง อันนั้นกว่านะครับผมต้องอันนั้นกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราหอยเชอรี่เลี้ยงควบคู่กับ กุ้งฝอยจริงจังถ้าเกิดเราให้อาหารเนี่ยโอกาสที่น้ำจะสกปรกแล้วทำให้กุ้งน็อกน้ำเนี่ยเป็นไปได้สูงมันควรจะแยกแต่ถ้าเกิดจะให้มี หอยเชอรี่ก็ไม่ควรที่จะมาเยอะ ไม่ควรเยอะเก็บกวาดนิดๆหน่อยๆก็พอ หรือเราอาจจะใช้พวกหอยขม หอยขมหอยจูบนะครับหอยขมหอยจูบ เข้ามาช่วยนะครับผมเข้ามาช่วยก็ได้เหมือนกัน นะครับถ้าเกิดว่าในช่วงโควิดเนี่ยถ้าเกิดสนใจนะครับก็ฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องหอย เรื่องกุ้งนะครับจิ้งหรีดนะครับผม พวกนี้มันสามารถที่จะแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับผมก็จะ แนะนำกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ